เคยได้ยินเรื่องผีเรือนแรงไหม พวกนี้ร้ายกาจเพราะสิงอยู่ในบ้านเรานี่แหละ สมัยก่อน คนโบราณเขามีวิธีปราบผีเรือนแบบเด็ดขาด นั่นคือการลงขัน ไม่ได้หมายถึงลงขันซื้อของกินนะ แต่เป็นการรวมตัวของชาวบ้านที่มีวิชาอาคม แล้วอัญเชิญครูบาอาจารย์มาทำพิธีขับไล่ โดยใช้สายสิญจน์โยงจากบ้านผีสิงไปวัด เพื่อดึงพลังพุทธคุณมาสยบ ไฮไลท์คือน้ำมนต์เดือดที่ผสมว่านยาอาถรรพ์สาดใส่บ้านผีสิง ว่ากันว่า ผีร้ายทนความร้อนไม่ได้ ต้องหนีหัวซุกหัวซุน แถมยังมีการสวดมนต์บทพิเศษที่ใช้ปราบผีโดยเฉพาะ รับรองว่าเฮี้ยนแค่ไหนก็ต้องยอม ฟังดูน่าขนลุกใช่ไหมล่ะ แล้วคุณล่ะ เคยเจอประสบการณ์หลอนๆในบ้านตัวเองบ้างไหม ลองสังเกตดูดีๆ บางทีอาจมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดได้นะ